สวัสดีค่ะ แนะนำบอลไลฟ์สกอร์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องใส่ username password แล้วกด sign in ค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นกฎกติกาต่างๆ เมื่อเราเข้าใจแล้วก็กดตกลงค่ะ ก็จะเป็นการแทงบอลที่กำลังแข่งขันอยู่นะคะ ช่องเวลาคือเวลาที่กำลังเตะอยู่ เอช หนึ่ง คือครึ่งแรก เอช สอง คือครึ่งหลัง ตรงนี้เป็นการดูลีกและดิวิชั่นค่ะ แถวซ้ายมือจะเป็นทีมเจ้าบ้าน ด้านขวาเป็นทีมเยือน สีแดงคือทีมที่ต่อ สีดำทีมรอง วิธีแทงนะคะ เลือกหัวข้อที่จะเดิมพัน จะมีราคาขึ้นอยู่ เราสามารถแทงต่ำสุดได้ สิบ บาทค่ะ ราคาสูงสุดของแต่ละคู่จะไม่เท่ากันนะคะ จะแสดงให้เห็น ใส่จำนวนเงิน กดแทงค่ะ เมื่อเรียบร้อย บิลจะเป็นสีขาว มีจำนวนเงินและคำว่าโอเค เลือกหัวข้อที่จะเดิมพัน ใส่จำนวนเงิน กดแทงค่ะ ถ้าเป็นสีแดงจะมีคำว่า no คือยังไม่ผ่านค่ะ เมื่อบิลเป็นสีขาว ขึ้นคำว่าโอเค คือสำเร็จค่ะ การตรวจสอบรายการแทง ดูได้จากบิลซ้ายมือ หรือจากรายการเล่นด้านบน ก็จะเป็นรายการเล่นทั้งหมด